แบงค์ พระบานีเด็ด สรติจริงๆ
พี่ธรรมนูญกดให้ห้าโอเคเลยครับ
โอ้ นี่ฮะ โหสมเด็จถึงยุคด้วยนะแบงค์นะ
โอ้โหดูง่ายเลย
แล้วก็ต้องเจอแบบนี้ดูง่ายเลย
อืม
ผงคุกลัก คลองตะเคียน
อืม
ชิ้นส่วนสมเด็จอ้าว แค่ชิ้นส่วนก็ปาไปกี่หมื่นแล้วล่ะ อ้าวเนี่ยคือบ้านคนสมัยก่อนที่เขาสะสมมาใช่ไหม ฮะ
สบายเลย
ปู่คำโพปั๊ม
อืมเนื้อคุดซ่า
ถุงที่ผมจะเอาต่อไปเนี้ยนะ นี่ผมเอาจากใจเลยนะ ผมเอาแสนหนึ่ง อ่ะเอาถาดนี้ก็ได้ลูก แอดมินผมนี่เขาขยันนะเขาเก็บพระ ดีมากสุดยอดน่ารักรักที่สุด
โอ้โห โอ้คนลุกเลยน่าจะเด็ดพี่ทวิวไม่รอดแน่
โอ้โหนี่ถ้าคุณอาทวีอยู่เรียบร้อย หยิบอะไรออกมากันนี่ อ้าว เพื่อมันคิดว่าถาดเนี้ย แสนหนึ่งนี่แพงปุยมุ้ย
ซ่องตาแฉะเลยพี่ชาติพล
นะครับอ่าเขาบอกว่าเธอเธอแพงปุยมุ้ย อ่ะ
เกินแสนแน่นอนมีแต่พระเก่าถาดเดียวไม่พอใส่แล้วครับ
จ้า อ่ะ อันนี้ก่อน มเหสวนสี่ นี่ สวนสี่ นะครับ นางกวักกุสุก
อืม
เหรียญพระลอยโคกเข็ม
องค์แรกก็สุดแล้วสวนสี่ ทีเด็ดพิกิตสมัย
ต้องบอกว่าพอแอดมินเขาใส่ถุงอะ ปิดตาเพราะลุ่ง วัดท่ากระบือ ลีลาเพราะเงินบางคาน นะสมเด็จ โอ้จับจับมันมันจะ
พี่กูคุยบอกสุดคุ้มครับ
ถ้าถ้าได้ดูทุกองค์คุ้มแน่
ปิดหกหมื่นได้ไหมครับพี่กิตดอกลำพูช่างเลื่อยไม้
ใจเย็นจ้า นี่ไปให้ดูทีละองค์โอ้สมเด็จนี่เขามันทุกองค์นะ พอแทน
ชุดนี้เอาหนึ่งแสนนะครับพี่
ได้แสนหนึ่ง นี่ ปู่ทวด ยาท่านโต อันนี้สำริดโบราณ นะครับ วัดตองปุเพราะเงินบางคารเสก น่าปู่คำโพปั้ม กิ่งวัดสุทัศน์ปู่สุกปากของมะขามเท่าคุกลัก เพราะเงินบางคาร นี่ ปู่สิงห์วัดป่าสารวัน โอ้หล่อวัดปฐม นี่ก้านมะลิพายเงินพระวัดลังสี
อืม
วัดลังสีองค์เดียวก็กี่หมื่นแล้ว
ใช่
อ่ะมาเนื้อยาจินดามณี สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติ ชินราช อ้าว พระนอน กุมารวักกวย เพราะรุ่นช้างเผือกนะองค์เนี้ย อ๋อนี่อ้าว ต้องบอกว่า
ปิดหนึ่งแสน
อันนี้ อ่า ปู่เพิ่ม
ปิดหนึ่งแสนครับ
โหกิ่งนี้มัน
พี่ธรรมนูญ
คือแค่หยิบมาเมื่อกี้ก็แสนแล้วอะ
ใช่
ยังไม่ต้องไปถึงนู่นนะ
พี่ธรรมนูญได้นะครับชุดนี้หนึ่งแสนบาท
โอ้กิ่งนี่ ต้องบอกเนี่ยกิ่งสังฆราชแพรนะ พิมพ์เดียวกับคันธราชอ่ะ โอ้โห ชุดนี้นี่ส่องเพลินนะครับยัง ยังไม่จบ ดู
สุดยอดเลยครับพี่คมเดชปิดไม่ทันนะครับพี่ธรรมนูญปิดหนึ่งแสนนะครับสวัสดีพี่คมเดชชัดเหลิมภาคด้วย
ไม่ทันครับ สิงห์พ่อพิน นี่ท่ากระดานเท่าแก่ปู วัดปราสาท
ยินดี
โอ้นี่ปูสุกปากคอมะขามเท่า
ตำนานรุ่นรุ่น
ร้อยปี
อือหือ
ระฆังร้อยปี
พระในฝันทั้งนั้นเลย
เพราะเงินบางคาน
โอ้โหพี่
นี่ ขุนแผนกุ อันนี้ขุนไกล
อุ่นไกลด้วย
อันนี้ขุนไกล นะฮะ ดอนสลาว นี่ปู่บุญนี่ปู่บุญวัดกลางเนื้อดิน
อือหือเปิดแผงได้สบาย
โอ้โหนี่ เก้าห้าเก้าห้า แบงค์
มีแต่พระเก่ายอดนิยมอ่า
โหเนี่ย คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนี่ปู่สุข นี่พ่อเนียมนี่พ่อเนียม
อืม
ดูง่ายสบายตา อ้าวปู่สุขเนื้อคุกลัก เอาเข้าไปดิปู่สุขอีกอือ
อืม
ผมอยากจะบอกว่าที่ผมบอกปู่สุขปู่สุขเนี่ย พี่เอ้ย เนื้อนี่ โหนี่พระ นี่หมดไปครึ่งตัวเองนะ
อืม
นางบัวเนื้อคุกลัก แท้ตาเปล่า อ้าวพอเป้าเนื้อดิน
อืม
เห็นป่ะ พอเป้าวัดใหม่สุปฏิฐารามเจอแต่ที่เป็นเนื้อ นะครับทองผสม
ใช่ ไม่ต่ำสี่แสนครับ
วัดปราสาท พออี แบงเอ้ย นี่ พระบ้านนี่บันเทิงดีจริงๆแต่ละองค์ดูรักเก่ากึก คุกลัก นี่ อันนี้น่าจะ เพราะเหมือนลงหีบปะ โอ้เก้าห้า บางองค์ก็ลึกกว่าเก้าห้า ผมชอบเนื้อคุกลักบ้านนี้เขามันดีจังไง พี่จำนูนกดโอเคผมสามตัวเลยแท้ทุกองค์ด้วย
ขอโอเคสามตัวครับพี่ธรรมนูญ
นี่ถ้าถ้าแยกขายเป็นองค์นี้ไม่ตกสี่แสนไปแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ปิดตาเนื้อคุกลักลอยองค์ แม่ แบงค์ พระบานีเด็ด สรติจริงๆ
พี่ธรรมนูญกดให้ห้าโอเคเลยครับ
โอ้ นี่ฮะ โหสมเด็จถึงยุคด้วยนะแบงค์นะ
โอ้โหดูง่ายเลย
แล้วก็ต้องเจอแบบนี้ดูง่ายเลย
อืม โอ้โหเนื้อ ดูแปลกๆเลย ไม่อยากเจ็บให้เก็บพระเก่า คุ้มสุดคุ้มมากๆคุ้มกับการลงทุนครับเพลินครับชุดนี้ส่องได้ยันเช้า
ดูดิ พระปู่สุขเขาดูโคตรง่ายเลยโอ้ขอโทษพูดไม่พอ พอขัน พอใหญ่
อืมใหญ่
ละนามเนี่ยอย่างเงี้ย นี่แบบนี้ลงรักลงชาติ เป็นพระที่ ในวังหลวงเขาทำให้ท่านนะ สมเด็จเขาก็มันมัน ปู่สุขนี่แท้ทุกองค์เลยอ่ะ โอ้สมเด็จนี่แต่ละองค์ ชุดนี้ ปู่บุญ กีบบัว หมื่นฝาบาทนี่เลยเลยแสนไปยังเนี่ย ปิลันขาว พระบ้านน่ะดูง่ายสบายตาสบายใจ มากมาก อันนี้ปู่บุญนะเนี่ยตะกัวเนี่ยพระชัย
แบบฮิตติดชาร์ตพูดกี่ครั้งก็ติดหู
ปู่เผือกกิ่งแก้ว
อืม
ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วคือในเนี้ย เผลอๆอะ องค์ละหมื่นพระบาทที่บานเลยนี่ปู่เผือกกิ่งแก้วไม่ต้องไปเถียงกับใครครับ
เจน ชั้น
โชว์ให้ครบพอเชยท้าควาย
พี่ออฟโอโซนบอกเลยห้าแสนแล้วครับ
เนี่ยพอขันเนี่ย
อือ โจะจริง ชุดนี้
พอแฉ่ง บางพังคือหยิบมานี่แท้ดูง่ายแท้ตาเปล่าแท้ไม่ต้องล้อใครเลย นี่วัดปราสาท ตะกัว พ่อมุ้ย โอ้นี่ อกอีแป้นจะแตก อันนี้เพราะกัดบางพรม อาจารย์ปู่ยิ้มนี่มีจานด้วย อ้าวพี่ธรรมนูญ ชินราช ผงคุกลัก คลองตะเคียน
อืม
ชิ้นส่วนสมเด็จอ้าว แค่ชิ้นส่วนก็ปาไปกี่หมื่นแล้วล่ะ อ้าวเนี่ยคือบ้านคนสมัยก่อนที่เขาสะสมมาใช่ไหม ชิ้นส่วนสมเด็จก็ปาไปกี่หมื่นแล้วล่ะ นี่ นี่ฐานคู่ โอ้เด็ดนะเด็ด ตะกั่วเขาดีเขาดีงามทุกองค์เลยพระอุยบันมอ
แนะนำให้ไปอำเภอค่ะพี่ธรรมนูญ
นี่
เกินไปเกินไปไกลแล้วครับแสนไว้ข้างหลังยาวๆ
ก็ผมบอกไงว่าเนี่ยเวลาผมให้เนี่ย สบายใจเพื่อนๆโอ้วันทาเสมา เนี่ยผมพยายามให้เห็นทุกองค์นะ อันนี้เป็นของ อาเจ้าคุณโพชัยพฤกษ์มาลา ปู่บุญวัดกลางบางแก้วตบท้ายเข้าไปอีก
อือหือ
กลัวไม่สถาน ตบท้ายปู่บุญวัดกลางบางแก้วเข้าไปอีก
แนะนำให้ไปตรวจสายตาก่อนครับ พี่การ์ตูน
โอ้โหอ้าวนี่
ปิดไปหมดแล้วครับพี่ชุดนี้พี่ธรรมนูญได้นะครับหนึ่งแสนบาท
โอ้อ้าว แล้วก็ อันนี้ก็ปูเผือกกิ่งแก้วนะ เนี่ยปูเผือกกิ่งแก้วครับ โอ้โหอาจารย์แบงค์เอ้ย ปิดตาพ่อลุงท่ากระบือ
สบายพี่ นี้
ฮะ
สบายเลย
ปู่คำโพปั๊ม
อืมแต่ละองค์ เนื้อคุดซ่า สามองค์ก็เกิดแล้วครับพี่ธรรมนูญครับ
เนี่ย เอา
นี่ใครรู้กดโอเคแทน
กดโอเคแทนเลยพอพี่พี่ธรรมนูญกดไปแล้วใช่ไหม
จัดมาอีกครับ
หา
จัดมาอีก บ้านอยู่ไหนจะไปช่วยส่องสุดคุ้มครับชุดนี้ท่วมท่วม
อ้าวจะเอาอีกเหรอ
อ่า
จะเอาอีกเหรอเอาเดี๋ยวอันนี้อย่าอย่าให้ตกอย่าให้หล่นนะลูกนะ นี่ตีกรอบให้ดีอย่าให้ตกอย่าให้หล่น โอ้ ผิดกติกาถุงหนึ่งได้ไหม เพราะอะไรป่ะ
เพราะอะไรพี่
ผมอะ พระจุดนี้ไม่ได้มีพระอะไรเยอะ เป็นวัดปากน้ำ เสียส่วนใหญ่ อ่าเป็นวัดปากน้ำเสียส่วนใหญ่ ปากน้ำ เนี่ยเขาเกี่ยวเลยนะเชียงแสนรัตนโกสินทร์สุโขทัย เนี่ย เห็นไหมหน้ารัตนโกสินทร์หน้าเชียงแสน วัดปากน้ำ ผมมาสนใจตรงนี้ คือ การที่ผมเล่นพระแล้วผมเป็นคนชอบค้นหาประวัติอ่ะ ก็ทำให้ผมเจอ เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพระเครื่อง ก็เลยรู้ว่า พระอะไรที่เวลาบอกให้คนรู้แล้วเขาจะชอบเหมือนเรา
อืม
อ่านะเขาจะศรัทธาเป็นข้อมูล Amazing อะไรอย่างประมาณเนี้ย เนี่ย นี่ไม่ใช่องค์แรกที่ผม มีนะ ผมมีตอนเนี้ยประมาณสัก ที่มีอยู่แล้วประมาณสักหกองค์ แล้วเนี่ยก็อยากจะมีอีก
พอวิริยัง
อ่า หลวงพ่อวิริยัง
เก่งมากพอวิริยัง
พ่อวิริยังนั้นเก่งอยู่แล้วเพราะเหรียญท่านก็เป็นหมื่นกิ่งท่านก็ หลายพัน
ใช้ยกจีน
อ่าแต่ประเด็นคือที่ผมชอบอันเนี้ย เพราะผมอะได้มีโอกาสเห็นกล่องแบบเนี้ย แล้วก็เขียนว่า พระหยกจากส่วนหนึ่งของพระหยกใหญ่
อุ้ย โอ้โห ที่ทำหลวงพ่อวิริยังใช่ไหมพี่
อ่า
โอ้โห สุดๆ
แล้วคุณคิดว่า จะเป็นหยกแท้ไหมล่ะ
แท้อย่างนี้ดูง่ายดิ มีกระแสยก เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยแท้เลย
พ่อวิริยังอ่ะท่านเก่งอยู่แล้ว
เก่งมาก
ไม่เก่งอ่ะเหรียญท่านจะเป็นหมื่นๆนะครับกิ่งท่านจะเป็นหลายๆพันเหรอฮะ กิ่งรุ่นสองยังสองพันเลย แต่ผมถามว่า คุณค่าของอัญมณีหยกเนี่ย ไปทำเป็นหัวแหวนนี่ก็แพงในตัวอยู่แล้วไหม
โอ้โห
คือ คือ ถ้าเป็นหยกแท้เนี่ย ไม่ควรจะราคาหลักร้อยอ่ะ เอาง่ายๆ อ่าแล้วปัจจุบันเนี่ย มีใครกล้าเอาหยกแท้มาแกะเป็นพระบ้างอ่ะ
แพงเลยนะครับยกแท้แกเป็นพระตอนนี้แพงเลยเขามีเว็บมีอะไรขายเลยนะพี่
เนี่ย
คนจีนเยาวราชนับถือท่านมากๆตอนเปิดให้บูชาองค์ละห้าร้อยพี่ธรรมนูญบุตรดี
อ่า
ชอบอ่ะ
เพราะว่าอะไรไหมเพราะสมัยก่อนเนี่ย ราคาของอัญมณีมันไม่ได้แบบว่าเหมือนทุกวันนี้ไง
ใช่
แล้วตอนนั้นน่ะก็คือเป็นชิ้นส่วนเล็กๆที่แกะจากพระหยกผมที่ผมพูดถึงนะผมอยากเลยไหม
อืม
ผมอยากไปกราบพระหยกใหญ่ที่วัดท่านน่ะ
เย็นแน่นอนพี่
อยู่ตรงไหน
วัดท่านอยู่ตรงไหนครับพี่พี่ วัดธรรมคงธรรมมงคลกทม
อ่าเพราะผมไม่เคยไม่เคยไปกราบไง
หยกเขียวเหนียวซับ โอ้โหคลาสสิกอะมีลายพิมพ์ด้วย
ใช่ คือถามว่าในสนามพระไม่ได้ไม่ไม่ค่อยเจอให้เราเห็นซื้อขายกัน
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
อะไรที่เก็บมันก็คือเก็บอะแต่แค่อยากจะให้แฟนเพจผมได้รู้คุณค่าว่าเฮ้ยเพื่อนๆถ้าเนี่ยเป็นพระที่ทำจากหยกแท้เนี่ย
อ่า นะครับ อืม
มันหยกนี้เขามีคุณค่า นะเป็นอัญมณี
สุขุมวิทร้อยสามครับ
นี่เป็นอัญมณีที่มีค่าแล้วหยกเนี่ยคนจีนชอบใช้เห็นไหม
อืม
หยกมันเย็น
เออ เย็นสบาย
หยกแท้ๆแก้ชงได้
ส่องไฟสโลว์ยก
อ่าก็ เดี๋ยวให้ ใครสักคนพาผมไปไหว้ เอารถผมไปก็ได้ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่นายกบาสอ่ะ
อุดมสุขซอยร้อยเอ็ด นี่ไงมาวินพาทัวร์กรุงเทพสิ
อ่ะนี่ก็เป็นพระปากน้ำ รุ่นหก อันนี้รุ่นห้า เพราะว่าถ้าไปกับนายกบาสนี่เขาเปิด G ไง จี พี เอส เวลามันเลยเลยไปแล้วมันก็ยูเทิร์นกลับไปได้ กลับไปวนอีกยาวเลยแล้วแล้วแล้ว จี พี เอส เนี่ยเวลามันอยู่ใต้ทางด่วนมันก็ไม่มีสัญญาณไง
เป็นเศษหยกที่เหลือมาจากการแกะพระประธานหยกก้อนใหญ่มาจากแคนาดา
อ่า
ธรรมนูญบุตรดีผมแม่นปึ๊ก
ขอบคุณครับนี่
ปากน้ำราคาครับ
เก็บแบบนี้ก็คือสบายใจ อาปากน้ำ นี่รุ่นหก ต้องแพงกว่าที่อื่น
ใช่
เพราะรายการเรามีเครดิตเราต้องแพงกว่าที่อื่น
เท่าไหร่ลูกเว้
ฮะ
เท่าไหร่
เอาองค์ละสี่ร้อย
องค์ละสี่ร้อยมีกี่องค์แปดองค์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
องค์ละสี่ร้อยมีแปดองค์ผมผมอยู่ไกลครับ
ปิดท้ายแล้ว พระ ขอบคุณครับ
พี่มาริสาปิดสี่ร้อย องค์ละสี่ร้อยครับปากน้ำรุ่นหก
มีแปดองค์อย่าปิดกันเกินนะไม่พอ
พี่สมนึกปิดหนึ่งสองสามพี่จีรศักดิ์ปิดหนึ่ง พี่เอมปิดหนึ่งพี่ชนะปิดหนึ่งพี่สมบัติปิดหนึ่ง
ดูดิสวยทุกองค์เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแล้วนะครับเหลือสององค์ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เหลือสององค์ครับพี่
สององค์เก็บไว้กับเรานี่แหละ
อ่า
รุ่นห้า
รุ่นห้าเอาเท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้ปิดกันไปหกองค์ใช่ไหม
ใช่
คนที่ปิดรุ่นห้าผมให้สิทธิพิเศษ
คน
ถ้าคนที่ปิดรุ่นรุ่นหกไปทุกองค์นะหกคน
อ่ะ อ่ะ
ถ้าเอารุ่นห้าด้วยนะ
ครับ
ผมเอาสี่ร้อยเท่ากัน
เอาสี่ร้อยเท่ากันเฉพาะหกองค์
ให้กดโอเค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 หกคนเมื่อกี้
อ่า พี่จีรศักดิ์โอเคพี่ชนะโอเคพี่สมนึกโอเคเรียบร้อยครบ
อ่ะ ก็น่าให้ให้ให้จับคู่กันไป
เท่ากับรุ่นห้ากับรุ่นหกแปดร้อยนะครับอ่าพี่สมนึกกดโอเคมาให้เรียบร้อย
อ้าวก็ ให้พี่เข้าไปคู่กัน พอแล้วนะเพื่อนๆมันจะดึกไปกันใหญ่โตมาโหระทึกแล้วนะ นี่ได้มาองค์หนึ่งชอบ บอกเลย
ออกจากวัดเหยียบกันตายองค์ละร้อย
อ่าอ่าพี่ธรรมนูญนี่อยู่ทันตอนนั้นคนพื้นที่
แสดงว่าคนเคยไปนี่
อย่างเงี้ยผมถามเพื่อนหน่อยว่าดูแล้ว เหมือน เหมือนเก๊ไหม องค์นี้นี่ต้องเป็นองค์ที่เอาไว้หยิบยกไว้พูดวันพรุ่งนี้เลย ดูแล้วเหมือนเก๊ไหม
เหมือนเก๊ไหมครับองค์นี้เหมือนครับ
แต่องค์นี้แท้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าพระเขาเต็มเขาเขาเต็มเต็มพิมพ์เขามีชีวิต
อืม
ถ้าพระเก๊จะหดหด
ใช่
อันนี้พระเขาเต็มพิมพ์มีชีวิต แล้วก็มีคนบอกว่าลูกศิษย์ปู่สุขไม่สร้างพระล้อพิมพ์ปู่สุข
โอ้สร้างอยู่แล้ว
เอ็ดนี้มันหมุนติ้วติ้วติ้ว
อืม ระบบเลยพี่
สุดท้ายแล้ว ไม่ได้ขายอยากคุยก่อนปิดท้าย ใครที่บอกว่าลูกศิษย์ปู่สุขไม่สร้างพระล้อพิมพ์ปู่สุขนะ นี่หน้าหลวงพ่ออะไรครับ
ขอเอีย
พ่อเอีย แค่เราไม่เคยเห็นพระปู่สุขหลังพ่อเอียแค่นั้นเอง
ใช่
คนที่บอกว่าศิษย์ปู่สุขไม่สร้างพระล้อพิมพ์ท่านอ่ะเลิกพูดซะนะ
ใช่นี่
แล้วผมเชื่อว่าพระปู่สุขอ่ะ ที่ลูกศิษย์ท่านสร้างเนี่ยถูกตีเก๋หมด
ถูกต้อง ไม่ได้รับความเป็นธรรม
เห็นป่ะไม่เก๊เพราะอะไร เพราะว่าเขาเต็มพิมพ์เห็นไหม
อืม รอไป
เนี่ยพระหล่อเต็มพิมพ์เขามีชีวิตพลิกหลังมาพ่อเอีย
จ่าเลยลองจ่าเลย พอเอียชัดเจนเนื้อเหมือนยี่ห้าศตวรรษ
นี่ พ่อเอียพิมพ์ประภามณฑลรัศมีเออ อ้าวตอนพ่อเอียแพงๆเนี่ยถ้าเอามาบอกอาจจะมีคนว่าบ้า ตอนนี้พ่อเอียถูกแล้วบอกได้
แพงไหมพี่ธรรมนูญ
อ่ะ นะครับ ถ้าพี่ธรรมนูญเอาผมเอาสามพัน
เอาสามพันพอพี่ พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสามพันครับพี่ธรรมนูญพอเอียสิบปูสุกใช่ มีอาจารย์มีครับอาจารย์เหมือนจัดครับแต่เซียนบอกว่าหลวงพ่อตุ่นครับเก่าใช้พิมพ์ใช้
คือลูกศิษย์พ่อเอียสร้างพระล้อพิมพ์ท่านเยอะมากผมบอกเลย แล้วไอ้ไอ้ไอ้พวกนั้นมันก็บอกว่าเก๊เพราะกลัวอะไรกลัวว่า นะปู่สุขมันจะลดคุณค่าเหรอไม่จริงพระลูกศิษย์ท่านเล่นได้หมด
ใช่ มีอยู่
เนี่ยหายากของพ่อเอีย
เคยหนูเคยฟัง คนที่ตลาดอะไรวะ วันอาทิตย์อะพี่มิกบางใหญ่อะ
อ่า
ยุคลูกศิษย์อะเขาเขาบอกไล่ประวัติให้ฟังโคตรมันอะ
อ่า
เดี๋ยวว่างหนูไปทางไปอีกรอบ
นี่ พี่ธรรมนูญปิดแต่พี่ธรรมนูญครับปิดเนี่ย เดี๋ยวผมขอเวลาวันหนึ่งนะ
อืม
พรุ่งนี้เอาองค์นี้มาพูดตอนต้นไลฟ์เลย
อืม
นะพระหลวงปู่สุขเนี่ย ลูกศิษย์ท่านสร้างล้อพิมพ์ท่านเนี่ยเยอะแยะ
ใช่
ทำไมปู่เพิ่มก็ยังสร้างล้อพิมพ์ปู่บุญ
อืม
แต่คนที่บอกปู่สุขลูกศิษย์ท่านไม่สร้าง ล้อพิมพ์ท่านอะเลิกพูดมันทำให้พระนั้นถูกตีเก๊หมด
ใช่
เดชะบุญองค์นี้มีหน้าพ่อเอียอยู่ด้านหลังถ้าพูดถึงพ่อเอียอะไรแพงๆอ่ะองค์นี้ต้องปักหมุดว่าแพงเลย
ใช่
เพราะอะไรเพราะเป็นพิมพ์ประภามณฑลรัศมี ซึ่งศิษย์ปู่สุขเนี่ย ได้วิชาปู่สุขมาเต็มๆ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ แฟนเพจทุกทุกท่าน